I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาสอนตั้งคลัตช์นะครับ Honda Wave 110i นะครับก็ตั้งเหมือนกันเลยนะครับ Honda Yamaha ก็ ไม่ต่างกันนะครับตั้งคลัตช์นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ตั้งนะครับประกอบไปแล้วนะครับประกอบไปแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาตั้ง นี่ตอนยังไม่ตั้งนะครับดูระยะกดนะครับนี่ มันจะเยอะอย่างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวในตอนที่เราตั้งนะครับมาถือกล้องฝั่งนี้ เลย ตอนนี้ก็จะตั้งแบบสไตล์วัยรุ่นนะครับ ก็ที่สไตล์วัยรุ่นกันก็คือตั้งแบบแตะๆ นะครับก็จะมีตัวตั้งคลัตช์ก็จะอยู่ที่ฝาครอบคลัตช์นะครับก็จะตัวนี้เป็น Honda Wave 110i ก็เป็นเบอร์ 14 นะครับใช้เบอร์ 14 กับไขควงแฉกนะครับ14 เราคลายออก คลายออกนะครับคลายออกมาเลยก็ได้นะครับนี่ หลังจากนั้นใช้ไขควงแบนเนี่ยครับเพราะตัวนี้มันใหญ่เกินควงแบนเล็กไปไหนวะ นะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับถ้ามันตึงมือถ้ามันเนี่ย ตอนแรกนะครับเราจะไม่รู้นะครับว่าเอ้ยขันฝั่งไหนมันยันขันฝั่งไหนไม่ยันนะครับ ก็เหมือนกับเราขันน็อตเลยครับถ้าเราขันหมุนขวาเนี่ยตามเข็มนาฬิกาเนี่ย คลัตช์เนี่ยมันจะกดนะครับกดเดี๋ยวมาดูฝั่งคลัตช์มาดูนี่ นะครับนี่ผมขันเข้าขวานะครับสุดเลยนะครับนี่ ดูกดคลัตช์จะเยอะนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับนี่ผมจะขันออกนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือฝั่งซ้ายทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่ ขันออกมานะครับนี่ขันมาสุดๆเลย นี่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ทีนี้นะครับนี่ ตัวนี้มันยัน นี่นะครับขันออก ขันออกนะครับนี่ขันออกสุดๆนะครับ นี่คลัตช์มันจะ กดไม่ได้นะครับหรือกดได้นิดนึงนะครับนี่ แล้วทีนี้นะครับตั้งระยะที่พอดีนะครับแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ตีนเรานี่คือมันเยอะเกินนะครับเราขันเข้ามันก็จะเยอะเกินนะครับนี่ ให้เราคลายออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ คลายออกมานี่ คลายออกมา นี่ผมจะเอาระยะเท่านี้นะครับนี่ดูจากกดนะครับได้นิดนึงนะครับนี่ นิดเดียวนะครับเราก็มาดูนี่นะครับนี่อยู่ตำแหน่งนี้แล้วนะครับนี่ที่เราต้องการเราก็ขันล็อกนะครับนี่ขันล็อก ขันล็อกเดี๋ยวมาดูฝั่งคลัตช์ นี่ครับมันก็จะได้นิดเดียวนะครับ นี่คือแบบแตะๆนะครับสไตล์วัยรุ่น ก็คือ ตั้งคลัตช์แบบแตะๆเอานะครับไม่ถือว่าตั้ง ตึงเกินไปแล้วก็อ่อนเกินไปนะครับ นี่ตัวนี้จะแข็ง นี่ ถ้าเราอยากได้แบบนุ่มๆนะครับเราก็ ขันเข้านะครับขันตัวนี้เนี่ยเข้านะครับนี่ อยากได้แบบนุ่มๆก็ขันตัวนี้เข้านี่ ขันตัวนี้เข้าแล้วก็ล็อก นี่คือจะนุ่มลงมาอีกนะครับนี่ ระยะกดเกียร์ก็จะเยอะกว่าเดิมนะครับแต่ตัวเนี้ย ก็คือจะเอาแบบแตะๆนะครับ จะไม่เอานุ่มนะครับจะเอาแบบแตะๆเลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือแบบแตะๆนะครับนี่ แต่ว่าเกียร์เราก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับขึ้นอยู่ที่ว่าแผ่นกดแผ่นอะไรของเราด้วยนะครับนี่ แข็งมากนะครับนี่เพราะว่าแผ่นกดก็ลูกค้าใช้เป็นแต่งนะครับ ก็การตั้งคลัตช์ก็มีเท่านี้ครับไม่มีอะไรเยอะนะครับ เท่านี้ นะครับตั้งคลัตช์ก็เท่านี้นะครับ นี่คือแบบแตะๆนะครับ เราก็ต้อง ประกอบชุดคลัตช์ถูกด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกเนี่ยมันก็จะเข้าเกียร์ไม่ได้หรือเข้าเกียร์ยากบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นแผ่นกดแต่งเนี่ยมันก็จะแข็งเป็นปกติแต่ว่ามันก็เข้าได้นะครับนี่ ค่อนข้างจะแข็งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ